ข่าวด่วนครับทุกคน อัปเดตคะแนนกิจกรรมขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก สองพันยี่สิบสี่ ครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คะแนนนำอันดับหนึ่ง เย้นะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับด้วยกันแล้วกันนะครับ ที่ช่วยกันโหวตให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านแฟนเพจนะครับของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนี่ยก็ได้มีการอัพคะแนนกิจกรรมล่าสุดนะครับขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก สองพันยี่สิบสี่ ประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อัปเดตนะครับ อันดับหนึ่งเนี่ยศิลปินน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ คะแนนนำโด่งนะครับไปที่โอ้โห สองหมื่นหกพัน คะแนนนะครับ อันดับสองครับนั่นก็คือคุณนุ่นดำดงนั่นเองครับ คะแนนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ อันดับสามครับเป็นศิลปินคุณไรอันนะครับ คะแนนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ อันดับสี่เป็นน้องซีแกรมนะครับโตเกียวมิวสิกครับทุกคนคะแนนอยู่ที่ แปดพัน คะแนนนะครับ แล้วก็อันดับห้านะครับเป็นน้องลีโออาทิตย์นะครับ คะแนนอยู่ที่ สี่พัน คะแนนนั่นเองครับ หลังจากที่แฟนๆนะครับได้มีการโหวตกันครับทุกคนสำหรับขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง คะแนนของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่านำไปแล้วนำขาดไปแล้วครับทุกคน แต่ก็อย่าชะล่าใจนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับใครที่ยังไม่ได้โหวตให้กับน้องนะครับก็สามารถเข้าไปโหวตได้เลยนะครับ โดยสามารถร่วมสนุกนะครับกับศิลปินที่คุณชื่นชอบนะครับให้ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนี่ยจากการสะสมคะแนนนะครับโดยฟังลูกทุ่งเน็ตเวิร์กโดยการโหลดแอปพลิเคชันนะครับทุกคน คะแนนฟังเนี่ยอยู่ที่ร้อยคะแนนเต็มเท่ากับหนึ่งการโหวตนะครับหนึ่งนาทีเท่ากับการฟังเท่ากับหนึ่งแต้มพิเศษเลยสำหรับผู้ลงทะเบียนใหม่นะครับกรอกข้อมูลครบรับไปเลย หนึ่งพัน แต้มนะครับกิจกรรมเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็เลยรีบนะครับมานำเสนอให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยได้ฟังกันเลยครับทุกคนก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับขอแสดงความดีใจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงฤดูกาลของการประกาศผลรางวัลหลายๆรางวัลครับทุกคนอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีรางวัลกินรีทองใช่ไหมครับทุกคนที่ได้มีการประกาศไปนะครับทางทางช่องทางทีวีเนาะอันนั้นก็คือเป็นเกี่ยวกับศิลปินดาราอะไรต่างๆก็ว่ากันไปครับและตอนนี้ถือว่านะครับรางวัลนี้ก็ถือว่าตรงสายกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ยน้องนะครับได้มีการคว้ารางวัลขวัญใจสายหน้าฮ้านไปนะครับซึ่งเหล่าบรรดาพี่ๆนะครับของทางทีมงานลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนี่ยเขาก็ได้มีการมามอบให้กับน้องถึงหลังเวทีกันเลยทีเดียวนะครับตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นรางวัลแรกๆของน้องอุ๋งอิ๋งเลยก็ว่าได้นะครับต้องบอกว่าน้องเนี่ยดีใจมากๆนะครับแล้วก็ได้มีการนะครับถ่ายรูป นะครับกับรางวัลนี้แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลด้วยนั่นเองครับทุกคนน่ารักมากๆครับเนาะก็เป็นรางวัลแรกๆของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยก็ว่าได้สู่รางวัลขวัญใจมหาชนของน้องครับซึ่งถ้าทุกคนยังจำโมเมนต์ได้อุ๋งอิ๋งเนี่ยโอ้โหร้องไห้กลางวงสัมภาษณ์กันเลยทีเดียวนะครับด้วยความภูมิใจของน้องนะครับที่ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนจากคมชัดลึกอวอร์ดในครั้งนั้นนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็คือรักน้องทั่วประเทศแล้วก็รักน้องอย่างล้นหลามจริงๆนะครับซึ่งทำให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยปล่อยโฮร้องไห้กอดแม่หน่อยกันไปเลยในครั้งนั้นนะครับทุกคนก็ถือว่าพวกเราก็ร้องไห้กันตามน้องไปนะครับทุกคนซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบนะเด็กคนนึงที่แบบศิลปินรากหญ้าครับทุกคนสู่ธิดารำเพลินดาวรุ่งนะครับซึ่งเวลาที่น้องเนี่ยได้รับรางวัลเนี่ยพวกเราก็รู้สึกภาคภูมิใจไปด้วยจากเด็กคนหนึ่งเลยนะครับที่ขนขวายหาโอกาสนะครับฝึกซ้อมฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับรอจังหวะเวลาเพื่อที่จะมีวันนี้นะครับเวลาที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้รับรางวัลนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ดีใจนะครับแล้วก็ประทับใจไปกับน้องนั่นเองแล้วก็อยากให้น้องคว้าทุกๆรางวัลเลยก็ว่าได้นะครับเนาะแล้วก็ในปีนี้ครับทุกคนผลประกาศรางวัลเนี่ย หลากหลายมากๆนะครับแต่อุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องก็คว้ามาปีที่แล้วรู้สึกว่าโอ้โหรางวัลก็น่าจะเต็มตู้แล้วมั้งครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลอ่าพฤษอะไรนะครับตอนนั้นเป็นพฤษเทสวนใช่ไหมครับทุกคนเป็นรางวัลของคนดีศรีสะเกษนะครับทุกคนอันนั้นคือน้องเนี่ยได้รับแบบโอ้โหได้ไปรับถึงมหาวิทยาลัยศรีสะเกษเลยทีเดียวครับตอนนั้นคือพวกเราภาคภูมิใจมากๆไปพร้อมพ่อเอกแม่หน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลนะครับคมชัดลึกอวอร์ดคว้าไปสองรางวัลครับซึ่งน้องเนี่ยก็มาในชุดราตรีสวยงามในครั้งนั้นนะครับพวกเราก็ปลื้มปริ่มนะครับปลื้มใจกับน้องมากๆในตอนนั้นนะครับอุ๋งอิ๋งก็คือไม่ทำให้พ่อโจผิดหวังจริงๆพ่อโจเนี่ยยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทุกคนอย่าลืมนะมีชื่อของบอสโจด้วยนะครับในการเขาเรียกว่าอะไรเข้าไปประกวด นะครับในรางวัลนี้เนี่ยแฟนๆก็อย่าลืมนะครับเข้าไปโหวตให้บอสโจด้วยนะครับอันนี้ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเขาก็เพิ่งอัปเดตนะครับกิจกรรมเนี่ยเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เลยนะครับอุมิมก็รีบมานำเสนอนะครับให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยได้ทราบโดยทั่วกันเนาะก็ด้วยแรงรักนะครับแรงศรัทธาของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่มีต่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ด้วยความรักนะครับความ ศรัทธาของต่อองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนนะ นะครับก็ดีใจด้วย นะครับ นะดีใจด้วยนะครับกับ ทุกคนที่โหวตให้กับน้องนะครับเนาะใครที่ยังไม่ได้โหวตนะทุกคนเข้าไปดูรายละเอียดได้ในแฟนเพจของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับทุกคนเขาเพิ่งประกาศออกมาเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เลยเนาะทุกคนนะดีใจกับน้องด้วยแล้วก็เชื่อว่านะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยรางวัลล้นตู้แน่นอนนะครับทุกคนเชื่อว่าบ้านหลังใหม่เนี่ยจะเป็นที่เก็บรางวัลของคนขยัน ของไอดอลของคนสู้ชีวิตนะครับ น้องก็อย่างเมื่อวานนี้นะครับ อุ้มอิมก็มีโอกาสสัมภาษณ์เหล่าบรรดาพี่ๆดีเจเนาะ พี่ๆดีเจก็แบบว่าโอ้โหชื่นชอบน้องมาก แล้วก็ชื่นชมกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากนะครับ ในความมุ่งมั่นนะครับ ในความมุ่งมานะของอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ถือว่าน้อง มีความสำเร็จนะครับ มีความสำเร็จนะฮะให้กับพ่อพ่อแม่แม่อยู่เสมอ แล้วก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังนะครับ อย่างถ้ามีรางวัลเนาะหนึ่งในมาแรงเนี่ยเป็นโล่รางวัลเนี่ยอุ๋งอิ๋งก็คงจะได้เต็มบ้านไปแล้ว เพราะว่าน้องเนี่ยผลงานการันตีมากๆครับ ทุกผลงานนะครับ ติดหนึ่งในมาแรงเกือบทั้งหมดนะครับ ทุกคนทั้งหมดเลยแหละอ่าถ้าพูดตามตรงนะฮะทั้งหมดเลยที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยได้รับรางวัลนั้นไปนะครับ ทุกคนกับหนึ่งในมาแรงเนาะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็คือดันเพลงน้องกันแบบสุดๆนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนอ่ะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้โลกรู้นะครับแล้วก็ช่องทางการโหวตนะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวอุ้มอิ่มเนาะจะมีการอัปเดตใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะใครที่อยากโหวตให้กับอุ๋งอิ๋งนะครับหรือพ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนที่อยากทราบถึงการโหวตอาจจะทักไปก็ได้ที่ Facebook Fanpage อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนาะเดี๋ยวอุ้มอิ่มจะส่งรายละเอียดให้ก็มีหลายคนทักถามอุ้มอิ่มกันเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับก็ มาเข้ามาถามกันได้เลยนะครับกับรางวัลนี้เนาะว่าจะโหวตกันยังไงอะไรยังไงให้กับน้องได้เลยนะครับวันนี้อุ้มอิ่มก็คือโอ้โหอัปเดตทุกสถานการณ์จริงๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ support มาไม่ว่าจะเป็นการชมคลิปของอุ้มอิ่มจนจบนะครับการไม่ข้ามโฆษณาแล้วก็ดูอุ้มอิ่มในทุกๆช่องทางก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับมากมายจริงๆนะครับวันนี้ก็โอเคอัปเดตกันนะครับแล้วก็เมื่อเช้านี้ก็ยินดีกับทางด้านนะครับพี่บ่าวเอกรัตนบุรีด้วยก็แล้วกันนะครับที่ถอยรถป้ายแดงคันหรูเป็นรถไฟฟ้านะครับทะเบียนหกแปดหนึ่งแปดนะครับก็ยินดีด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักทุกคนครับ